บุษบกไม้สักปิดทองสองชุดนี้นะครับคุณน้องเจ้าหน้าที่เขากำลังเตรียมห่อแพ็คเรียบร้อยเลยนะครับพอดีว่ามีคุณพี่ท่านคณะเจ้าภาพนะครับมาซื้อไปเพื่อจะเอาไว้ในห้องพระนะครับผมต้องกราบขอบพระคุณคุณพี่ด้วยนะครับผมงานบุษบกชิ้นนี้เนี่ยนะครับวัดจากพื้นจนถึงตัวยอดเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณเก้าสิบเซนนะบุษบกงานไม้สักแท้สวยๆหลังนี้นะครับจะเหมาะสำหรับวางพระพุทธรูปที่มีขนาดตัวฐานจะอยู่ที่ประมาณสักห้านิ้วนะครับกำลังสวยนะตัวฐานห้านิ้วสูงประมาณสักหกนิ้วนะครับผมงานนี้ผมส่งไปเฉพาะตัวบุษบกนะครับราคา หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะครับบุษบกไม้สักแท้สวยๆแบบนี้สีทองที่คุณพี่เห็นแบบนี้เลยนะครับเกิดจากการลงรักปิดทองนะด้านบนของงานบุษบกนะครับเขาสามารถถอดได้นะครับผมเนี่ยฮะ ถอดได้แบบนี้เลยนะครับผมเนี่ยครับ สวยงามมากนะครับนี่เป็นงานมือการเดินลายเส้นทองสวยๆแบบนี้เลยนะเวลาจัดส่งนะครับผมก็จะ ห่อแพ็คแบบนี้เลยสวยงามมากพอดีว่าวันนี้คุณพี่เขามารับเองนะครับก็จะห่อกระดาษให้สวยงามเลยแล้วก็เคลือบบับเบิ้ลอีกทีหนึ่งนะครับผมงานนี้เป็นงานเดินลายเส้นทองสวยงามสุดยอดงานหัตถกรรมของคุณพี่ช่างนะครับราคา หนึ่งหมื่นสามพัน บาทคุณพี่ท่านใดสนใจนะครับสามารถแคปภาพนี้สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกับคุณน้องเจ้าหน้าที่ได้นะครับผมที่ศูนย์เนี่ยบริการจัดส่งทั่วประเทศด้วยนะครับ หนึ่งถึงสอง วันอย่างเร็วและ สองถึงสาม วันอย่างช้าถึงที่หมายปลายทางนะงานบุษบกสวยๆแบบนี้ผมมีหลายขนาดเลยนะครับใครชื่นชอบผลิตภัณฑ์ของประดับตกแต่งห้องพระอย่าลืมกดติดตามช่องไตรลักษณ์เอาไว้ได้เลยครับ